ครับกล่าวดีกันด้วยผม Feckter คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Sans นะผมนะในแบบของ Universal Time นะครับ ก็เจ้า Sans เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิว skill ก่อนแล้วค่อยสอนวิธีการทำเนาะ stat ก็จะมานี้ KD คืออะไรผมก็ไม่เข้าใจเนาะเรื่องของ Sans จะมีอยู่ที่1นะผมนะแล้วก็จะมีเจ้านี้เนี่ยเป็นแทนเลือดได้นะ แล้วก็เป็น stamina ด้วยอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้จะลดด้วยผมนะโอเคเนาะเรามาเริ่มที่การตีธรรมดาของ Sans ก่อนเลยดีกว่าตีธรรมดาของ Sans เนี่ยเป็นการปล่อยกระดูกไปผมนะซึ่งมันจะไม่ปล่อยตรงๆนะอาจจะอะไรเนี่ยอะไรทำอะไร ในการปล่อยแบบ มั่วแบบอารมณ์แบบว่ายิงกระสุนแล้วมันดีดแบบนั้น เห็นไหมเวลาโอ้โหเขาทำอะไร ครับผมนะ โอเคเห็นไหมเมื่อกี้ผมโดนตีใช่ไหมแต่ว่าผมสามารถหลบได้แล้ว stamina ผมเนี่ยมันลดเรื่อยๆผมแต่ว่าเลือดผมไม่ลดนะเลือดมีแค่หนึ่งนะโอเค เนี้ยเราเริ่มที่ skill E ก่อนเลยดีกว่า skill E จะเป็นการปล่อยกระดูกรัวๆผมนะประมาณนี้ซึ่ง damage ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรนะ ส่วน ผมขอจัดการก่อนแล้วกัน ทำอะไรทำอะไรไม่มีทำเว้นเหรอทำอะไรอ่ะ ส่วน skill R ผมนะจะเป็นการจับศัตรูนะผมนะนี่เนาะผมเลือกที่ CR เราจะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยไปอยู่ตรงไหนก็ได้ตามที่เมาส์เราชี้เนาะนี่เดี๋ยวนะ พอเขาอยู่อย่างนี้แล้วเราก็ skill E ใส่เขาเลยก็ได้ผมนะแต่ว่าเวลาโอ้คุณทำหมดคุณทำหมด จับไม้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 โดนเรียบร้อย ทีแล้วก็ตีธรรมดาผม นี่เนาะจับเอาไว้แล้วก็ skill ใส่เขารัวๆผมนะเป็น Sans ที่ถือว่าค่อนข้างโกงสมควรนะผมในการฟาร์มหรือว่าจัดการผู้เล่นนะหรือว่าฆ่าผู้เล่นเองเนี่ยเรามาต่อกันที่ skill T ต่อเลย skill T จะไม่มีนะครับผม โอเคนะ Y ก็ไม่มีเฮ้ยเขาอะไรถืออะไร นี่คืออะไรมันคืออะไร ไม่รู้แล้วกันแต่ผมก็จับเขาไปก่อนแหมไม่ต้องไปไหนหรอกมาที่ skill ต่อไปผม skill F นะครับ skill F จะทำการ เรียกเจ้า Gaster เนี่ยออกมาผมนะผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรจะทำอะไรทำอะไร ก็ถืออะไรในมือฆ่าผมไม่ได้หรอก ทำอะไรอะครับคุณทำอะไรอะ บอกเลยโดนเนี่ย คนนี้ก่อนแล้วกันให้นี่ skill F ครับผมการยิงนี่เนาะ ยิงเลเซอร์ไป damage ถือว่าค่อนข้างแรงสมควรนะแต่ผมลองดู damage ดิ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ตุ่ม ผมต้องไปลองกับคนก่อนทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อที่ skill ability ของทุก Stand ก่อนเลยก่อนเนาะ skill ability ก็คือ skill Z ผมนะอาจจะเป็นการบินนะผมนะนี่เนาะ วิธีการควบคุมก็ Z X C V นะไม่มี dummy ผมลองเลยเหรอ เอาเกินไปโอ้เรียบร้อยผมไม่น่า ขออภัยผมไม่มี dummy ให้ลองส่วน skill C จะเป็นการ teleport นะครับผมหรือว่าอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้ เนี่ย F เลยแล้วกันตุ่ม นี่ <laughs> จะทำอะไรอ่ะ skill G ก็เป็นการ act ท่า act ธรรมดาผมนะ โอเค มาดูที่ skill ต่อไปครับผม skill ไอ้พวก TY จะไม่มีนะผมนะเดี๋ยวผมไปหาคนมาลองก่อนแล้วกัน จ้าจ้าจ้าไปขอเขาไม่รู้ตัว CR จะไม่ทันวะ อ่ะ ทันไหมไม่ทัน ไปไปไปโอ้โหวิ่งไวเกิน เดี๋ยวจะตามทันไหม ต้องตามทัน ไหนวะ นี่ก่อนจับก่อนจับก่อนโอเคฮะมาเริ่มที่ skill H ต่อแล้วผมอะ skill ทำการเรียกกระโหลกมา3อันแล้วก็ยิงแล้วผมหรือ Gaster นะแล้วก็ F เนี่ยที่เราตาย จะไปไหนอะ ทำอะไรเรา อันนี้เป็นเซิร์ฟวีนะเพราะฉะนั้นจะไม่มีดราม่าเนาะเพราะยังไงก็เป็นเกมต่อสู้อย่างไรก็มีการฆ่าฟันก็ไม่แปลกนะผมนะโอเค มาสำหรับ skill ของเจ้า Sans เนี่ยน่าจะมีเพียงเท่านี้นะถ้า เพราะผมได้ลองกดทุกตัวแล้วไม่ว่าจะเป็น YD อะไรพวกนี้ก็ นะจะมีแค่ R ที่เป็นจุดเด่นที่การจับตัวแล้วก็ skill ใส่รัวๆนะผมนะ นี่เนาะตุบ H ไม่ได้เพราะว่า H ออกมาละ นี่เนาะ โอเคอู้เรียบร้อยผมตายครับผม เนี่ยผมโดนท่านี้ตายเพราะไม่รู้เหมือนกันนะเพราะอะไรนะ โอเคนะ ก็สำหรับการรีวิว Sans น่าจบในนี้เราไปต่อที่วิธีการทำนะผมนะวิธีการทำนะผมนะ Sans เราก็ต้องใช้ Shadow นะผม Shadow หาได้จากไหนก็ร้านค้าแล้วผมนะ นี่เนาะร้านค้าได้ shop เราไปเดินทางไปก่อนเลยมา อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งยุ่ง เอาติด bug โอเคออกละนี่เนาะตรง shop นี้ผมแล้วก็โดดมาเนี่ย อึ๊บ อึ๊บเอาอึ๊บโดดโอเค โดด โดดแค่มา ดูแล้วผมนี่เนาะมาที่ตัวนี้นี่ผม Shadow อยู่เนี่ยราคา2,500,000นะครับเนี่ยพอเราได้ Shadow มาแล้วเรากดใช้แล้วใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนกดใช้ bone นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป bone ให้ดูนะ นี่นะ bone ก็ถ้าใครจะหามันมีวิธีการหาได้2วิธีนะผมนะคือการหาจาก drop ตามเซิร์ฟผมนะซึ่งอัตราการ drop เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันโอเค นี่เนาะโอเคครับหลังจากนั้นอีกวิธีหนึ่งที่ทุกคนจะหาได้ก็คือทุกคนต้องจัดการฆ่าบอสเดียวนะผมนะโอกาส drop จาก บอสเดียวเนี่ย 1% นะผมนะ 1% หรือ 0.1% นี่ผมไม่ค่อยแน่ใจขอไปนะ ก็ลองฆ่าเดียวสัก100ตัวก็น่าจะ drop อยู่นะผมนะโอเคเนาะก็ทุกคนจะได้ความโกงแบบนี้มาตุบตุบ เรียบร้อยเฮ้ยอะไรเรียบร้อยตายโอเคนี่อะไรเนี่ยทำอะไรบูลลี่บูลลี่เหรอ เฮ้ยเขาได้แขนแล้วเขาได้แขนแล้ว อย่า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 เลยอย่าเลยอุ้ยชิบเบื่อโอ้โห scatter ไม่ไหวโอเคครับผมสำหรับการสอนทำ Sans แล้วก็วิธีแล้วก็รีวิวเนี่ยก็น่าจบแต่เพียงนี้สำหรับนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยคลิปนี้ไปแล้วผม see you again ไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.